โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาตำส้มตำอีกเหมือนเดิมนะคะตำส้มตำวันนี้ก็จะเป็นตำกุ้งสดเหมือนเดิมเพราะว่าวัตถุดิบเหลือจากเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะ นี่
โอเค
อ่ะ นี่
เริ่มตำพริกแล้ว
อันนี้ก็คือพริกนะคะ
ตำแล้ว
ตำไปแล้วเอามาดูใกล้ๆ โอเค คราวนี้นะคะ เดี๋ยวจะปรุงต่อไปก็คือตัวนี้มะเขือส้ม มะเขือเทศน้อย ใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก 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 โอเค ก็บุกเขาให้นิดนึง ตึงๆ เห็นไหมคะ กล้องเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเค โอเค เอาบวมๆก่อน เสร็จปุ๊บใส่น้ำตาล น้ำตาลที่เราใช้น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ปลาร้านะคะ เป็น1ขวด ใส่ลงไป 1 2 3 4 5 6 7 9 10 โอเค ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ มะนาวค่ะ บีบปุ๊บ ใส่ลงไป น้ำปลานิดนึงตบ ชึบนิดจริงๆ เห็นไหม เสร็จปุ๊บ อายิโนโมโตะ ผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติปึง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่มีหน่อยใส่หน่อย มีหลายแซบหลาย ใส่หลายแซบหลาย
เออ
คลุก รู้สึกว่าน้ำจะน้อยไป
เออน้ำน้อยไป
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันละลายก่อนนะ เราก็คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาล
ใส่มะเขือเทศมะเขือเคี่ยอีกตีล่ะ
ละลาย
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
โอเคได้
เออใส่หลายแซ่บหลายคือกัน เออแม่น
ชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เติมเปรี้ยวอีกจังหน่อย เผ็ด แม่ชิม
บ่นัวบ่เปรี้ยว เอามะนาวใส่เลย บีบลงไปเลย ตำลงไปเลย วางมือ เอาใส่ไปเลย เออ เสียดาย
เสียดายกับไม่อร่อยอะเอาไหน
อ่ะ
อ่ะน้ำปลาอีกหน่อย
เออน้ำปลาอีกนิดนึง
ชึบ
เออ
น้ำตาลนะ
นิดนึง โอเค
เฮ้เดี๋ยวนะ เลิศ คราวนี้ หมดเลยนะ ถ่ายก็
ใส่บักหุ่งลงไป
บักฮุ่งก็คือเหลือแต่เมื่อวาน
เออ ลูกหนึ่งตำได้สองสามรอบเลย เมื่อวานบักพริกมันแซ่บบักพริกเผ็ด บักพริกมื้อนี้บ่ค่อยแซ่บปานใดวะ
ไม่ต้องอันนี้มันมากเดี๋ยวมันยม กุ้งสดนะคะ
เออกุ้งสดล้างน้ำเกลือเรียบร้อย
ตำเองนะคะใส่กี่ตัวก็ได้ หมดยัง2 โลอ่ะ
ยัง อีกตั้งเยอะ
โอเค
ตักสะอาดเรียบร้อย
นี่
ล้างไว้ เข้าตู้เย็นไว้
อ่ะดูให้เขาโตดูจานสิแม่ ว่าจานที่เราแต่งเป็นยังไง มีอะไรบ้างผักที่จาน บอกเขาหน่อย
มีดอกกระเจียว นี่นะคะดอกกระเจียว
ดูซูมเกินไปน่าเกลียดไม่สวยวางไว้ไม่ต้องหยิบ
ดอกกระเจียว ผักเกษตร ไข่ต้ม
นี่ยังอีก
มีแฮมมีแตง
โบโลน่ามันเอิ้นว่าโบโลน่า
มีต้นหอม เออโบโลน่าเหรอ เอิ้นบ่ถือดอก
ก็เบอร์เรียกถูกหรือยังอ่ะ มา ต่อไปเอาดูนะคะ
อ้าวเทเลย
วัว
โอ้
ตอนนี้ก็
เป็นตาแซ่บคือเก่า คือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ตำกิน บ่ต้องเปลือง
คราวนี้ก็ตบด้วย
ผักเกษตร เม็ดกระถิน เม็ดผักเกษตร โอเค
อ่ะ พอดไว้ก่อนพอดไว้ ตัวนี้ อ่ะค่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าแม่
คือเก่าตำคือเก่าอีกแล้วค่ะ มาเด้อมากินตำบักหุ่งคือเก่าอีกแล้วของเหลือแต่เมื่อวานนี้
โอเค
มาเด้อค่ะ ผู้ชมทุกคนค่ะ
อ่ะกิน
ขอซิมเบิ่งก่อนเด้อ แซ่บคือเก่า แซ่บ
อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบก่อนหยิบก่อน อ่ะเข้าปาก กินผักด้วย กินผักด้วย
ใคร
กินผักด้วย
แซ่บคือเก่า แขวยายพรบ่ดีแต่ของมันแซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย โอเค
อย่าลืมกดติดตามบอกนะ เอากินกุ้งเยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวยายพรซิมกุ้ง
โอเค
ซิมกุ้งอีกก่อนเด้อ
อ่ะ
โอ้ กุ้งตัวใหญ่ แซ่บ อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณค่ะ นะ